ครับ สวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 สวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ทางคอกกะสีมาเปิดงัวเล่หลังคืนกำไรให้ลูกค้าเด้อครับ อยู่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมทช่อง YouTube ช่วงโปรโมทกลุ่มซื้อขายงัวราคาถูกเลยได้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวจัดโปรส่งฟรีบ่มีมัดจำได้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวแรกครับแม่เล่ขาวลำพูนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกเมียอายุ2 เดือนเป็นงัวลูกแรกนะครับแม่สูง135บวก หนังหนาๆใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องครับเมื่อวานผมเปิดไป32,000มื้อนี้เว้ามองเอาแล้วครับเมื่อวานกับ FC มาต่อหลายอยู่ครับพี่น้องครับไปลูกไปย่างไปน้องไป นี่ครับแม่หนังหนาๆนี่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวกระดูกใหญ่ๆแม่โครงสร้างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เอา30,000เพียงๆครับพี่น้องครับ30,000 บาทเพียงๆมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆผมส่งฟรีให้เลยครับ200 กิโลเมตรครับพี่น้องครับ โดยบ่คิดค่ารถครับพี่น้องครับ200 กิโลเมตรครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับ065-207-6884นะครับพี่น้องครับพิกัดของคอกงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับแข้งขาใหญ่ครับสายเล่ครับสายเล่สายเนื้อครับบ่ควรพลาดลูกสาวกับลูกโตๆครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาว2 เดือนครับพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องครับ30,000เพียงๆนะครับพี่น้อง30,000 บาทเพียงๆงัวลูกแรกครับ มาเมืองตัวนี้ครับพี่น้องครับเมื่อวานซื้อมากะ ตอนสายๆแล้วกะ ท่านในเมืองดีบันไดเนาะครับพี่น้องครับ ยามมื้อเช้าผมกะ มาเห็น เป็นงัวมีตำหนิเด้อครับพี่น้องตัวแม่เพิ่นขาถก ถกบ่แห้งหรอกครับพี่น้องครับ ถกบ่แห้งถกหน่อยๆแต่ว่าต้องแจ้งว่าถกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกคือกันครับ แม่รุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ แม่ก็สิสูง125ลูกสาว115นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาว6-7 เดือนครับแม่รุ่นท้องครับนี่ลูกยังกินนมอยู่ครับ เมื่อวานผมเปิดไป26,500มื้อนี้เว้ามองเอาเลยครับพี่น้องครับ เอา23,000นะครับพี่น้องครับ23,000คมนี้จะต่อผมนะครับพี่น้องครับมันบ่ได้ถกแบบน่าเกลียดครับมัน ถกหน่อยๆครับก็บอกกันว่ามันถกมันมีตำหนิไปลูกไปย่างไป ไปย่างไปเพิ่นว่าไงไปยังกินลูกไป นี่ครับแต่มึงบ่ออกพุ่นนะครับพี่น้องครับ มันได้ถกตัวย่ำออกตัวตอนเช้าครับพี่น้องครับ ลูกสาวคุ้มกินนมอยู่ครับพี่น้องครับ หรือว่า อยากแยกผมก็สิแยกให้เด้อครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่น15,500ตัวลูกสาว13,500ครับ นี่ครับ นะครับยางแปะบ่หูครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ที่ มึง บรรยากาศการอยู่การกินการเดินของงัวครับพี่น้องครับ นะครับคมไหนที่มีตำหนิทางคอกทางทีมงานเฮาก็แจ้งว่ามีตำหนิได้ครับพี่น้องครับ บ่ได้หมกเม็ด บ่ได้ตัวขายให้พ่อแม่พี่น้องครับ ก็แจ้งให้ทราบว่า ตอนเช้าเพิ่นที่ออกโต เป็นขากระตุกจักหน้อยครับพี่น้องครับพอออกโตแล้วก็แล้วทกแบบบ่น่าเกลียดเด้อครับพี่น้องครับ ขอคนรับได้ครับพี่น้องครับ ขอคนรับได้คนทุนหน่อยแม่ลูกเมียครับแม่โบดเครื่องดำ ลูกสาว6-7 เดือนครับพี่น้องครับ ท้องนี้เพิ่นก็เสื่องลาดมาครับ แต่ว่า ในคอกเพิ่นนี่มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ด้วยครับพี่น้องครับมีพ่อพันธุ์บามันอยู่ครับให้รุ่นท้องเลยครับพี่น้องครับ มึงการยางครับพี่น้องครับแต่เบิ่งบ่ฮู้จักเลยครับ 23,000 เลยครับมองเอาเลยครับ 23,000 บาท งัวแดงทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับแม่ลูกเมียลูกตัวแรกครับ เขาก็บ่อยากให้ลูกกินนมครับสังเกตได้ง่ายๆครับ ผมถึงบอกว่ารุ่นท้องครับเปอร์เซ็นต์ท้องหลายอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ มาเมืองคมนี่ครับเป็นแม่ลูกผู้ ลูกบ่เกิน2 ตัวนะครับพี่น้องครับ ลูกอายุ3 เดือนกว่าแม่ก็ มีเปอร์เซ็นต์รุ่นท้องคือกันนะครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นงัวคอกเดียวกันครับ ว่านเปิดไป 23,000 มื้อนี้เอา 22,000 พ่อครับพี่น้องครับ 22,000 นี่ครับ ส่งฟรีให้บ่เกิน200 กิโลนะครับพี่น้องครับถ้าเกินนั่นก็ซอยค่าน้ำมัน ที่ทางทีมงานเข้ามานำเนี่ยครับพี่น้องครับเพราะว่าทางทีมงานนี่ขายถูกส่งฟรีบ่มีมาจำขายแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับบ่เน้นผลกำไรปานใดครับอาศัยเอาหลายสู่เอาเด้อครับพี่น้องครับ ทุกมื้อนี้มันกำไรหลักร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สิไปกำไรหลักพันคือเก่านี่บ่ได้หรอกครับเอาความเป็นจริงบอกกันหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเมือง แม่ลูกเมียคมนี่ครับ ลูกสาวอายุ 6-7 เดือนแม่สูง140บวกลบ2ครับ ลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับ ครับสูงๆใหญ่ๆครับ คมนี่ก็เอาไปเลยครับ 30,000 เงื่อนครับพี่น้องครับ 30,000 นี่ครับ แต่สิยกคมไหนอยากได้หลายคม ก็มีส่วนลดให้อีกเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องอยากได้คู่ใดก็โทรมาพูดคุยกับผมได้ครับ065-207-6884เด้อครับพี่น้องครับ มีราคายกให้ครับพี่น้องครับเอา2โค้งขึ้นไปก็ลดได้อีกเด้อครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับโค้งสร้างไงน้ำรางดีครับ ใจลูกสวยครับพี่น้องครับแม่ขาวลูกแดงกับเขาตำราอยู่ครับพี่น้องครับ ง่วยขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับพี่น้อง ก็ธรรมดาครับช่วงนี้ ก็ พี่น้องก็ทำหน้าแล้วนะครับลงหน้ากับมองผูมองล่างนี่บ่หลายบันไดครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดมีทุนมีฮ้อน ซื้อไว้เป็นเงินฝากเงินออมซื้อไว้ถ้าใส่ดอกธ.ก.ส.ปีหน้าก็ได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าซื้อช่วงนี้เป็นงวดถืองวดบ่แพงนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ เป็นตัวงามแล้วเด้ครับเป็นตัวละหมื่น หมื่นกลางแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นพูดถึงสมัยตะกี้เนาะงวดน้อยตัวนี้ก็20,000กว่าพุ่นเนาะครับตัวนี้จะเป็นถือกแม่ลูกตัวบางไงก็30,000นี่ครับตัวนี้22,000ครับแม่ลูกผูครับแม่รุ่นทองครับ เราก็อีกอย่างพ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจโคมใดราคาใด โคมใด ลูกตัวใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ บางที่คอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมก็สิบ่ค่อยได้ตอบปานใดครับพี่น้องครับขอให้เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าแอดมินในช่อง YouTube มันมีผู้เดียวแล้วก็บ่ได้ ตัดต่อคลิปวิดีโออีหยังครับถ่ายสดลงสดไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกโครงสร้างใหญ่ๆ30,000ครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโล ส่งฟรีไม่มีมัดจำตรงปกตามงบตรงสเปคแน่นอนครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากติดตามทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากกลุ่ม ที่ทางทีมงานช่อง YouTube เปิดขึ้นมาด้วยครับกลุ่มซื้อขายงัวราคาถูกละเอียดครับพี่น้องครับ เข้าไปเพิ่มเป็นสมาชิกได้ครับพี่น้องครับ ทางทีมงานเฮา เน้นแบ่งปันส่งฟรี บ่ต้องโอนมัดจำก่อนครับพี่น้องครับงัวไปฮอดบ้านฮอดซองก็จังเก็บเงินได้ครับพี่น้องครับบ่มีการเรียกเก็บมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับทางทีมงานขายงัวด้วยความจริงใจนะครับขายแบ่งพี่แบ่งน้อง เป็นงัว ต้นน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นราคาบ่แพงครับพี่น้องครับ บ่ได้ต่อมือพ่อค้าครับซื้อจาก ตรงผู้เลี้ยงมาแบ่งพี่แบ่งน้องเลยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ